สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โกเมนเล่าไปเรื่อย ที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวสารพัดตั้งแต่เรื่องผี เรื่องลี้ลับ ไปจนถึงตำนาน ประวัติศาสตร์ และเกร็ดความรู้ที่ฟังสบายๆเล่าโดยผม ครูโกเมน ภัทรสิทธิกุลชัย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเรื่องราวในวันนี้กันครับ
เคยมีใครตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่บนอก ขยับไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ เหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างควบคุมหรือเปล่าครับ คืนนี้ผมจะเล่าอีกหนึ่งเรื่องจาก 聊斋志异 ตำราผีลึกลับของจีนโบราณ เรื่องราวของชายชราผู้หนึ่งที่ไม่ยอมเป็นเหยื่อของผี แต่กลับกัดผีเขาให้จริงๆ มีบันทึกไว้ว่า เฉินหลินเซิงเคยเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งของเขา เป็นชายชรา เรียกกันว่าโมเหล่าเวิง วันหนึ่ง ชายชรานอนพักกลางวันในฤดูร้อน พอเคลิ้มหลับไปก็มองเห็น หญิงสาวคนหนึ่ง ยกม่านเดินเข้ามา นางสวมชุดสีขาว ห่อศีรษะด้วยผ้าขาว คล้ายชุดไว้ทุกข์ ร่างกายผอมเหลือง หน้าตาซีดเซียว แววตาแฝงความอาฆาต นางเดินเข้าไปในห้อง แล้วกลับออกมา แต่แทนที่จะออกจากบ้าน กลับวนเวียนอยู่ ไม่ยอมไปไหน สายตาจ้องมาที่ชายชราอย่างไม่ละวาง ชายชรารู้สึกแปลกใจ ทำไมผู้หญิงที่แต่งชุดไว้ทุกข์ ถึงมาบ้านคนอื่นดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งหวาดกลัว แล้วหญิงที่เป็นผีคนนั้น ก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ จนกระทั่งขึ้นมานั่งทับบนอกของชายชรา ความรู้สึกเหมือนถูกก้อนหินหนักหลายพันชั่งกดทับ ขยับแขนขยับขาไม่ได้เลย เขาพยายามตะโกนร้อง แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ราวกับถูกสะกด จากนั้น ผีสาวก้มหน้าลงมาที่ใบหน้าของชายชรา ใช้ปาก ใช้จมูก สูดดมกลิ่น ไปทั่ว ตั้งแต่โหนกแก้ม จมูก คิ้ว หน้าผาก ลมหายใจเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง แทรกเข้าไปในเส้นเลือด กระดูกสันหลัง ขนลุกซู่ไปทั้งร่างกาย ในภาวะระหว่างหลับกับตื่นนี้ คนทั่วไปจะสิ้นเรี่ยวแรง แต่ชายชรากลับพยายามคิดหาทางเอาตัวรอด เขาเกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา หากผีสาวก้มมาดมถึงแก้ม เขาจะกัดมันทันที ไม่นาน ผีสาวก็เอาหน้าเข้ามาใกล้ ชายชราจึงใช้แรงเฮือกสุดท้าย กัดเข้าที่โหนกแก้มของผีสาวอย่างสุดแรง เสียงกรีดร้องแหลมดังสะท้อนในห้อง ผีสาวดิ้นหนี แต่ชายชราไม่ยอมปล่อย เขากัดแน่นจนเลือดทะลักเปื้อนหมอนและที่นอน เลือดนั้นมีกลิ่นคาวเน่าเหม็นจนแทบอาเจียน ในจังหวะที่กำลังยื้อกันอยู่นั้น ได้ยินเสียงภรรยาเดินเข้ามาจากลานบ้าน เขารีบตะโกนออกมา มีผี มีผี พอ พระปากออก ผีสาวก็หายวับไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ภรรยาของชายชราเดินเข้ามา ไม่เห็นอะไรเลย นึกว่าผัวละเมอฝันร้าย แต่เมื่อทั้งคู่ก้มไปดูที่หมอน ก็เห็นคราบเลือดสีดำชุ่มเหมือนฝนรั่วลงมา กลิ่นเหม็นคาวติดจมูกจนทั้งคู่แทบอาเจียนออกมา และยิ่งประหลาดไปกว่านั้น กลิ่นเหม็นนั้นยังคงติดอยู่ในปากของชายชราอีกตั้งหลายวัน เรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ 咬鬼 หรือกัดผี บางคนอธิบายว่า เป็นแค่ผีอำ ภาวะที่สมองตื่นแต่ร่างกายยังไม่ตื่น จึงเกิดอาการกดทับ หายใจไม่ออกและเห็นภาพหลอน แต่คำถามคือ ถ้ามันเป็นเพียงฝัน ทำไมหมอนและที่นอนถึงมีรอยเลือด ทำไมปากของชายชรายังมีกลิ่นคาวติดอยู่อีกตั้งหลายวัน นี่เป็นเพียงฝัน หรือเขากัดบางสิ่ง ที่มีตัวตนจริงๆกันแน่